แจกเสื้อแมนยูไนเต็ดนะครับ ตัวเยือนสีดำ กติกาการร่วมสนุก กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ อยากจะฝากถึงนักเตะแมนยูคนไหน จะในแง่มุมไหนก็ได้ หรืออยากจะฝากถึงรูเบนอโมริมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ประกาศผู้โชคดีในคลิปสรุปข่าววันพุธนะครับ ลุย ขอให้โชคดีครับทุกท่านสำหรับประกาศผลสอบนะครับ ควันหลงหลังจบเกมที่แมนยูไนเต็ด ทีมมหาอำนาจลูกหนังแห่งกองเก็บ <laughs> อยากจะพูดคำนี้มาหลายเดือน ขอเอามาใช้บ้างนะ นานๆได้ใช้ ช่วงระยะหลังๆมาฟอร์มไม่ค่อยดี แต่เมื่อคืนนี้พวกเขาทำได้แล้วครับ พวกเขาทำได้แล้ว เหลือจะเชื่อฮะ เหลือจะเชื่อสุดๆ ใครจะไปรู้ว่ารูเบนอโมริมนะครับ จะสามารถปลดล็อก พาแมนยูชนะติดต่อกัน 2 นัดได้บนศึกพรีเมียร์ลีกครั้งแรกครับ ก็คือแมตช์เจอซันเดอร์แลนด์แล้วก็ลิเวอร์พูลนั่นเอง หลังจบเกมนะครับ มีอยู่ 3 คนที่ผมอยากจะวิ่งเข้าไปสวมกอด คนแรกเนี่ยคือเซนเนอร์ลัมเมนต์นะ อยากจะไปกอดน้องมันนะครับ อีกคนหนึ่งคือคนสู้ชีวิตครับ The King Harry Maguire ปีที่แล้วเนี่ย ยิงพลาดในช่วงนาทีบาปปีนี้เขาแก้ตัวได้สำเร็จครับ ยอดเยี่ยมจริงๆ และคนที่ 3 นะที่ผมอยากจะวิ่งเข้าไปสวมกอด คือโค้ชเจ๋งครับรูเบนอโมริม ยินดีด้วยครับ ที่ชนะติดกัน 2 นัดในศึกพรีเมียร์ลีกได้ แล้วก็เป็นการพาแมนยูชนะนอกบ้าน เป็นเกมแรกนะครับ ของฤดูกาลนี้ และที่สำคัญนะครับ เป็นผู้จัดการทีมของแมนยูไนเต็ดต่อจากหลุยส์ฟันเกาเลยนะ ที่พาปีศาจแดงนะครับ บุกไปคว้าชัยชนะที่สนามแอนฟิลด์ได้ ก็เรียกได้เลยว่าในรอบเกือบสิบปีอ่ะโอ้โห นี่เป็นฤดูกาลที่ 10 แล้วอ่ะใช่ไหมตั้งแต่ต้นปี 2016 นะครับ ที่เวนรูนี่ยิงประตูชัยในวันนั้น เวลามันผ่านมานานเหลือเกินครับ วันนี้เขาทำได้แล้วครับ ก็ขอยินดีกับอโมริมด้วยนะ รวมถึงนักเตะแมนยูไนเต็ดทุกคน เอาจริงๆก็อยากกอดทุกคน รวมถึงโล่น้องชายผมด้วยนะ แต่กอดแล้วอาจจะแอบหยิกก้นนิดนึง หยอกหยอกหยอกนะครับเดี๋ยวมาฟังประกาศผลสอบกันเลยดีกว่านะครับว่าที่ผมตัดมาจากในไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ ซึ่งถือว่าเป็นไลฟ์ในตำนาน ว่ามีนักเตะแมนยูไนเต็ดคนไหนที่ผมให้กี่คะแนนกันบ้างนะครับ มาฟังไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า สแกน QR Code และโดดเด่นไปกับ All New Suzuki Fronx Get Ready for the New Icon สิทธิพิเศษเฉพาะคุณ รับไปเลยบัตรน้ำมัน 3,000 บาทสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายใน 24 กันยายน 2568 และรับรถภายใน 30 พฤศจิกายน 2568 Go with you by SUZUKI ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki เซนเนอร์ลัมเมนต์นะครับ เอาไปเลย 8 คะแนนครับท่านผู้ชม กด 31 ให้กับเซนเนอร์ลัมเมนต์หน่อยครับ นี่เป็นเกมแดงเดือด แมตช์แรกในชีวิตของเซนเนอร์ลัมเมนนะครับ เป็น big match เป็นแมตช์ใหญ่เป็น super big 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 เบิ้ม แต่สิ่งที่เซนเนอร์ลัมเมนทำให้เห็นในวันนี้คือความนิ่งครับอย่างแรก ไม่หวาดกลัวไม่หวาดผวาไม่มีลูกเหวอเลยครับ การต้องรับมือกับ ลูก bomb ลูก cross ของลิเวอร์พูลลูกเตะสกัดของดาโลเซนเนอร์ลัมเมนนะครับเซฟลูกยิงของอีซักได้ จังหวะหลุดเดี่ยวนะครับ ลูกนั้นปิดมุมได้ดี แล้วก็มีอีกหลาย ๆช็อตที่ผมประทับใจนะครับ การปิดมุม การยืนตำแหน่ง reflex ปฏิกิริยาในการป้องกัน เอาไป 8 คะแนนเลยครับ ที่แน่ ๆ เลยคือผมมั่นใจว่าเด็กผีส่วนใหญ่น่าจะรู้สึกอุ่นใจ ที่เซนเนอร์ลัมเมนเฝ้าเสานะครับ แล้วก็เจ้าตัวได้รับพลังก่อนเกมมาจาก น้าชไมเคิลด้วยนะแฮร์รี่เดอะคิงแม็กควายนะครับ เอาไปเลย 9 คะแนนครับท่านผู้ชม นี่คือ Man of the Match นะครับ จากช่อง ArmMear นะครับ แฮร์รี่แม็กควายในสถานการณ์เกมใหญ่ที่ต้องเป็นฝ่ายตั้งรับ เขาจะเป็นศูนย์บัญชาการใหญ่ครับขอโทษพูดผิด ในการโหม่งสกัดเคลียร์ ถึงแม้ว่าบางลูกเนี่ย จังหวะเตะสาดขึ้นหน้าไปจะไม่ค่อยมีทิศมีทาง แต่อย่างน้อยๆเนี่ย จังหวะสำคัญสำคัญที่ต้องมีเขาอยู่ตรงนั้นตลอดเลยนะครับ ในการช่วยทีม และที่สำคัญเลยคือแก้ตัวจากปีที่แล้วครับ เสมอ 2-2 ก็ยุคอโมริมนี่แหละ วันนั้นยิงออกวันนี้ ไม่ได้ใช้เท้านะฮะ ใช้หัวนี่เป็นไง หัวโต big head ครับโขกเปี้ยงเข้าไป เอาไปเลยครับท่านผู้ชม Man of the Match ครับ 9 คะแนน ในขณะที่เซนเตอร์ตัวข้างนะครับ มัตไทเดลิก ให้ 8 คะแนนนะครับ ส่วนลูกชอเนี่ย ผมให้ 7 ลูกชอยังมีจังหวะเหวอ จังหวะพลาดอยู่บ้างนะครับ แต่โอเค มันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ลูกชอวิ่งมาแหย่ขาสไลด์สกัดบอลแบบสุดเหยียด ลูกนั้นเนี่ย ผมนึกว่าพี่แกจะยืนนิ่งไว้แล้วปล่อยให้เขาลากไปเลย จังหวะ 50-50 เอาอยู่เหมือนกันนะครับ ปกติจะเล่นประคองจะเล่นแบบ safe safe ซึ่งก็เข้าใจได้นะครับ คนเคยเจ็บหนักๆมาสภาพร่างกายไม่เหมือนเดิม แต่วันนี้ ก็ยกผลประโยชน์ให้จำเลยครับ วันนี้ทำได้ดีมากนะครับ ลุคชอ ส่วนมาไทเดลิกครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับ ถ้าเกิดเดือนไหน เข้าชิงนักเตะยอดเยี่ยมของแมนยูไนเต็ดนะครับ มีชื่อติดไป เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆสามารถไปโหวตให้เขาได้นะ เป็นหนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มสม่ำเสมอที่สุดครับ วันนี้ตามมาตรฐานของเขา มาตรฐานของเขาก็คือ very good นั่นเองครับ สำหรับผมชื่นชมนะครับวันนี้ทำได้ดีเอาไป8คะแนนบรูโน่ ฟร์นันเดสนะครับ วันนี้ให้7ตอนแรกจะให้6นะครับครึ่งแรกดีแล้วครับบรูโน่ ดูนิ่งนะครับแล้วก็ ไม่ออกบอลโฉงชาง ไม่ค่อยพลาดนะครับถือว่าเล่นได้ตามจ็อบของตัวเอง แต่พอมาครึ่งหลังนะครับโอ้โหระทมกระบาลเลยครับเสียบอล4 5 6 ครั้ง เกือบนำพาความชิบหายมาสู่ทีมนะครับบรูโน่กลางนี่ยวบมากเลยครับไม่ค่อยดีนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยมีแอสซิสต์แก้ตัวไง มีแอสซิสต์แก้ตัวครับ อาโมริมนี่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับการที่เลือกซื้อบรูโน่ ฟร์นันเดสเก็บไว้อยู่ในสนามเนี่ยคือถ้าเกิดมันไม่ได้ผลการแข่งขันที่ดังหวังมาโดนเชงนะครับโดนด่าเละเทะตุ้มเป๊ะ แต่สุดท้ายนะครับ การเดิมพันของอาโมริมครั้งนี้ เขาก็ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการคือบรูโน่นะครับเป็นคนแอสซิสต์ให้แฮร์รี่แม็กไกวร์ ก็เอาไปเลยครับ7คะแนนนะครับวันนี้บวกเพิ่มไปคะแนนหนึ่งสำหรับบรูโน่ กาเซมิโร่นะครับท่านผู้ชมผมให้7นะคือผมเข้าใจนะครับว่าหลายๆคนอาจจะมองเรื่องของความช้าเรื่องของจังหวะที่ควรจะทำได้ดีมากกว่านี้แต่แมนยูไนเต็ดวันนี้เล่นในสถานการณ์เกมรับครับ มันจำเป็นต้อง compact มันต้องคุมพื้นที่มันต้องช่วยในการเข้าสกัด ช่วยตันช่วยสไลด์หรือแม้กระทั่ง ช่วยดักหน้าบอล ลองสังเกตเลยว่าครึ่งแรกเนี่ยกาเซมิโร่อยู่ดักบริเวณหัวกะโหลกเนี่ย ช่วยผ่อนจากหนักให้กลายเป็นเบาได้เยอะ อีกอย่างหนึ่งคือมีส่วนสำคัญในจังหวะเล่นบอล2ของแมนยูนะครับแม็กควายเดลิก กาเซมิโร่เนี่ยช่วยบอล2แมนยูเยอะมากรวมถึงเมาส์ด้วยนะ ผมเห็นถึงประโยชน์ตรงนี้นะครับแล้วก็ ผมอยากจะให้7คะแนน ก็เลยให้7คะแนนไปถ้าท่านผู้ชมไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้7คะแนนสำหรับกาเซมิโร่ เดียโก้ดาโล่นะครับวันนี้เอาไป 6.5 คือบอลชนะครับไม่อยากให้น้อย แต่ก็อย่างที่รู้ๆกัน ว่าดาโล่เนี่ย สกัดบอลแต่ละทีเนี่ยโอ้โหมึงจะแอสซิสต์ให้เขาให้ได้มีอยู่ลูกหนึ่งนะครับ สกัดออกไปบริเวณหัวกะโหลกนะครับไปตั้งให้เขาอย่างสวยดีนะครับเขายิงไม่เข้าซาร่าเนี่ยฟอร์มการเล่นไม่ดีด้วยแล้วก็เขาไม่ได้สนับสนุนซาร่าเท่าที่ควรมันก็ทำให้ เกมรับของดาโล่เนี่ยเอาตัวรอดได้นะครับ ส่วนจังหวะเติมเกมไป แม่งกูนึกออกแล้วครับ ทุกท่านแม่งมีอยู่ลูกหนึ่งครับ จังหวะโมเมนตัมของแมนยูที่ยิงยัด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  ใช่ฮะดาโลเตะวืด พี่บิ๊กจ้าบอกว่า ดาโลเตะแปก อะไรของมึงเนี่ย ลูกนั้นนี่โอ้โห ขาแทบหลุดนะครับ ฟุบ โอเค เอาไป6ปวดหัวเลยอามัดเดียโร่นี่เล่นดีมากนะครับท่านผู้ชมในช่วงครึ่งแรกนะ อันนี้ขอชื่นชมเลยนะครับในส่วนของอามัดเดียโร่นะครับสถิติครึ่งแรกความแม่นยำในการจ่ายบอล 89% สัมผัสบอล 25 ครั้งแย่งบอลกลับมาครองให้กับทีมได้ 3 ครั้งมากที่สุดในสนามสร้างสรรค์โอกาสทำประตู 2 ครั้งมากที่สุดในสนามครึ่งแรกสร้างโอกาสทองนะครับและเป็น1แอสซิสต์1ครั้งแล้วก็ยังคงเป็นตัวแสบของลิเวอร์พูลครับมีผลงานมาฝากแฟนๆ3 ปีติดต่อกันแล้วนะหลังจาก2 ปีก่อนหน้านี้ยิงมาใช่ไหมปีนี้ไม่ยิงไม่เป็นไรแอสซิสต์ นะครับ อามัดเดียโลให้กี่คะแนนดีให้ เมื่อกี้ให้คะแนนไปยัง ให้ 7.5 แล้วกัน ให้ 8 เลยวันนี้อยากอวย1วันนะฮะบังหมัดเมสันเมาส์ให้ 6.5 แล้วกัน เมสันเมาส์ไม่มีผลงานไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์แต่ว่าเขามีประโยชน์นะครับในจังหวะช่วย press วิ่งไล่ช่วยแย่งบอลเรียกฟาวอะไรแบบนี้แล้วก็ ช่วย ทำให้แดนกลางของแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่เป็นรองลิเวอร์พูลผมเห็นถึงประโยชน์ของเขา นะครับถึงแม้ว่าจังหวะมีฟุตบอลเนี่ยจะยังแบบขาดๆเกินๆอยู่บ้าง แต่ก็โอเคให้ไป 6.5 แล้วกันสำหรับเมสันเมาส์มาทิตคุณย่านะครับผมให้ 8 คะแนนครับ ให้ 8 คะแนนเลย ลงเล่นในตำแหน่ง false nine นะครับแล้วก็ครึ่งหลังปรับมาเล่นเป็น double ten ฝั่งซ้ายอยากจะให้กำลังใจคุณย่าเยอะๆนะครับยังไม่มีประตูยังไม่มีแอสซิสต์ กระโดนล้อครับ หนักแน่นอนแต่เราทุกคนนะครับรู้ถึงประโยชน์ของคุณย่านะในเกมนัดนี้คือผมเห็นใจเขานะครับมันมีอยู่ลูกหนึ่งในช่วงครึ่งหลังที่เจ้าตัวเนี่ยพอได้บอลแล้วก็ก้มหน้าก้มตาปั่นออกไปเลยครับ ทีแรกนี่เสียหลักด้วยใช่ไหมหลักไม่ค่อยดีและรีบไปกดด้วยซ้ายบอลมันไม่ได้ใกล้เคียงเลยเนี่ยกดดันมากคุณย่าเนี่ยผมเห็นใจนะ เลยผมก็เลยอยากให้กำลังใจนะครับแล้วก็นัดเนี้ยเรียกฟาวได้เยอะมากนะครับแล้วก็ครึ่งหลังอ่ะ ดูจะเป็น คนที่สามารถพาบอล จากแดน1ไปแดน2ผ่านไปแดน3นะครับโอ้โหโดนเหนียวโดนลัง แม่งมีอยู่ลูกหนึ่งอยู่ทางฝั่งขวาโอ้โหทั้งดึงทั้งกอดทั้งแบบโอ้โห คือแบบล้มอยู่แล้วนะแล้วก็ลุกขึ้นมาเล่นอีกนะครับเนี่ยเราเห็นถึงความพยายามตรงนี้เราเห็นถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ เขาเรียกว่ามันเป็นการทำงานหนักอ่ะ ซึ่งมันสำคัญไม่แพ้กับประตูกับแอสซิสต์พอเห็นเป็นแบบนี้นะครับไอ้คันจะตำหนิเขาผมว่ามันใจร้ายไปหน่อยนะคือผมเข้าใจว่าประตูกับแอสซิสต์นี่มันสำคัญแต่อย่างอื่นนะครับในสัดส่วนอย่างอื่นมันก็สำคัญไม่แพ้กันโดยเฉพาะในสถานการณ์เกมแบบนี้ด้วยดังนั้นคุณย่าสำหรับผมผมให้8คะแนนนะครับ แบรนด์เอมเบโมนะครับท่านผู้ชม ผมให้ 8 คะแนนนะครับ โอ้โห เป็นอีกปีหนึ่งที่เอมเบโมยิงลิเวอร์พูลได้นะครับ และนี่คือหนึ่งในนักเตะที่ เป็นตัวความหวังของเด็กผีอย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าพอยิงได้แล้ว บางช่วงหายเหมือนกัน เขาไม่ปล่อยให้เล่นง่ายๆแล้ว คุนย่ากับเอมเบโมเนี่ยจะต่างกัน เอมเบโมเนี่ยจะได้เรื่องพื้นที่สุดท้าย ความเด็ดขาด ความเฉียบคม หรือว่าจังหวะจ่าย key pass จังหวะเปิดคอร์สมันเป็นทีเด็ดของเขานะครับ แต่ถ้าเกิดจังหวะเลี้ยงดวล1ต่อ1เนี่ยเขาไม่สามารถหลบพ้นได้อะไรขนาดนั้น คือเอมเบโมเนี่ยเป็นสไตล์ถ้าเกิด กระชากผ่านได้ใช้ speed ความเร็วอ่ะผ่านก็คือผ่านเลย แต่ถ้าเกิดต้องดวล1ต่อ1อ่ะแบบกินแบ็คเขาอ่ะทำไม่ค่อยได้นะครับ เขาจะต่างจากคุณย่าเห็นไหมสองคนเนี้ย ดูคล้ายกันนะ แต่คุณสมบัติการใช้งานต่างกันนะครับ ในขณะที่ตัวสำรองนะครับมานูเอลอูกาเต้นะ เอาไป 6 คะแนนแล้วกันก็ช่วยได้เยอะครับ ช่วยสกัดช่วยเคลียร์แต่ยังมีบางจังหวะที่ยังหลวมอยู่นะ เขาไม่สามารถที่จะเล่นเกมรับได้คนเดียวทั้งหมดนะครับ มันยากเกินไปในช่วงครึ่งหลังเนี่ย กลางหลวมมากกลางย้วยมากนะครับ ก็โชคดีที่ไม่โดนนะ <laughs> โชคดีที่ไม่โดนเอาไป 6 แล้วกันอูกาเต้ แพทริกดอกูนะครับ ก็เอาไป 6 แล้วกัน จังหวะป้องกันยังเป็นปัญหาอยู่นะไม่ค่อยดีครับ รวมถึงจังหวะเล่นเกมรุกด้วย ดอกูเนี่ยมันมีอยู่ ลูกหนึ่งอะที่ผม happy ที่แบบ ไปเบียดฟิมปงจะแบบออกไปเองแล้วก็แบบ เหมือนอารมณ์แบบเอ๊ะอะไรของมึงวะไม่เป็นยังไง เกมรับเกมรุกยังไม่ค่อยดีนะดอกูยังต้องพัฒนาเยอะนะครับอยากได้วิงแบ็กที่เก่งกว่านี้จังเลย ไปซื้อดีมาโก้มาแปะ ไม่ไหวแล้ว ใครเห็นด้วยกดไลค์มานะครับเลนี่โยโร่นะครับกับคอบบี้เมนูลงไปช่วงท้ายเกมแล้วก็ ผมจะให้โยโร่อ่ะให้ 6 เพราะว่าหม่งสกัดได้เยอะเคลียร์ได้เยอะนะครับ หลังพิงเชือกก็เล่นเกมรับแล้วอ่ะนะครับกองหลังเลยจะได้บอลเยอะส่วนเมนูนี่ไม่ค่อยได้บอลนะครับเมนูได้บอลน้อยเมนูเอาไป 5.5 แล้วกัน โยโร่เนี่ยผมให้ 6 นะ เบนจามินเชสโก้ ลงไปนาที 61ให้ 6 แล้วกันนะครับอ่ะผมให้คะแนนเมนูให้ 6 สรุปตัวสำรองให้ 6 หมดเลยแล้วกัน วันนี้นะครับไม่มีใครได้ 5.5 ให้ 6 หมดเลยแล้วกัน ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับศึกวันแดงเดือดนะ วันนี้ปล่อยคะแนนปล่อยเกรด1วัน ในขณะที่ไมเคิลโอลิเวอร์นะครับ วันนี้นะฮะ เอาไปเลย 8 คะแนน <laughs> หยอกหยอกหยอก PGMOL นะ องค์กรโปเกมอนเนี่ย เขาให้เหตุผลแล้วนี่ใช่ไหม เหตุผลที่ลิเวอร์พูลไม่ได้จุดโทษในจังหวะ บอลโดนแขนของอามัดนาที 18 โอลิเวอร์เนี่ยไม่ปรับเป็นจุดโทษให้กับฝั่งเจ้าบ้าน ทีม VAR ระบุว่าหลังการตรวจสอบนะ หลังพวกเราเข้าไปตรวจสอบแล้ว โอลิเวอร์ตัดสินถูกต้องแล้วนะ เพราะแขนของอามัดเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เป็นธรรมชาติ มันไม่ฟาวล์มันไม่แฮนด์บอล โค้ชอาร์เนอร์นะฮะ เอาโค้ชอาร์เนอร์ก่อน โค้ชอาร์เนอร์เนี่ยบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขามาที่นี่นะ และเล่นรับกันต่ำมากเลย อุดอย่างเดียว และเน้นใช้บอลยาว คุณรู้ดีว่ามันยากนะ การแย่งบอลจากพวกเขาในแดนหลังเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับเรา อาร์เนอร์ชล็อตก็บ่นนะครับวันนี้ แมนยูไนเต็ดมารับต่ำนะ แล้วพยายามใช้บอลยาวใช่ไหมแล้วแมนยูก็อาศัยจังหวะแบบเก็บบอลแถว2อ่ะ ตรงกลางสนามแล้วเอาไปเล่นต่อหลายลูกเลย แล้วจะให้เปิดหน้าแรกเหรอครับ โค้ชอาร์เนอร์ เปิดหน้าแรกพวกกูก็ไส้แตกดิ มันมีบทเรียนมาอยู่แล้วใช่ไหม ครึ่งหลังนี่มีบางช่วงที่แบบขึ้นสูงด้วยแม่งขึ้นไปกันหมดเลยโอ้โห อย่างหลวมเลยดีนะไม่โดนยิง ในขณะที่โค้ชเจ๋งนะครับรูเบนอโมริมบอกว่า นี่ไม่ใช่ชัยชนะที่ดีที่สุดในอาชีพของผมนะ แล้วผมมีความสุขกับมันมากเลยผม happy การชนะลิเวอร์พูล มันไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายหรอกนะ ก็แย่แล้วมันมีความหมายสิสำหรับคืนนี้สำหรับวันนี้ แต่พรุ่งนี้ผมหมายถึงพรุ่งนี้มันก็ไม่มีความหมายแล้วเพราะเราต้องโฟกัสกับเกมนัดต่อไป แต่คุณรู้ไหมสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือสปิริตของทีม ทุกคนวิ่งสู้กันสปิริตเต็มเปี่ยมเลยมันคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างนะแต่ถ้าเกิดคุณมีสปิริตเนี่ยคุณมีความมุ่งมั่นมี passion คุณสามารถชนะได้ทุกเกมนั่นแหละ แน่นอนว่าเราต้องการโมเมนตัมที่ดีนะการได้ประตูแรกเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก เซฟจากผู้รักษาประตูของเราเซนเนอร์ลัมเมน ลูกยิงที่พุ่งไปชนเสา สิ่งต่างๆเหล่านี้ ช่วยทีมเริ่มเชื่อว่าพวกเราจะสามารถชนะได้นะถ้าคุณสัมผัส จังหวะสวนกลับเนี่ยผมมองว่าพวกเราอันตราย แล้วก็บางช่วงที่เราได้ครองบอลเนี่ยพวกเราก็ทำได้ดี นักเตะเริ่มเชื่อว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เราจะชนะลิเวอร์พูลได้ มันก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในขณะที่เดลิกนะครับบอกว่าเรารู้กันดีว่าลิเวอร์พูลมีจุดอ่อนใช่แล้วนั่นคือตำแหน่งฟูลแบ็กของพวกเขาอ้าว เรื่องนี้กูเพิ่งพูดไปเอง ในขณะที่แฮร์รี่แม็กควายนะครับเปิดอกเปิดใจหลังจบเกมแม็กควายบอกว่ามันมีความหมายจริงๆ พวกเขาลิเวอร์พูลเหนือกว่าเราอย่างชัดเจนในช่วงหลายปีหลัง แล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับสโมสรของเรา เราไม่ได้มอบวันที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ให้กับแฟนๆมานานมากแล้วดังนั้นการกลับมาที่แอนฟิลด์และเก็บ3คะแนนได้มันช่างยอดเยี่ยมมากจริงๆมันไม่ใช่แค่3คะแนนธรรมดาสำหรับผมมันมีความหมายมาก ผมมาเล่นที่นี่7ปีแล้วแต่ไม่เคยได้สัมผัส3คะแนนกลับออกไปเลย มันเป็นเกมเพื่อแฟนๆและผมหวังว่าพวกเขาจะมีค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมในคืนนี้ ผมได้มีโอกาสนั่งดูประตูของฮวนมาต้ามาหลายรอบมากๆนะ ที่มาต้าทำประตูชัยที่แอนฟิลด์ครับวันนั้นเหมา2ลูกในยุคของหลุยส์ฟันเกา แม็กควายก็บอกว่าหลังจากเนี้ยหวังว่าแฟนๆจะพูดถึงประตูของผมบ้างนะ ประตูชัยที่ผมหม่งลิเวอร์พูลวันนี้หวังว่าแฟนๆจะนึกถึงบ้าง ในขณะที่รอยคีนนะครับบอกว่าผมหวังว่านี่จะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราไม่จำเป็นต้องมานั่งถกกันให้วุ่นวายหลังเกมเรื่องแท็กติกหรือระบบวิธีการเล่น เพราะเกมนัดนี้ มันเกี่ยวข้องกับตัวผู้เล่นโดยตรง ในแง่ของ character และการแสดงคุณภาพออกมาให้เห็น นักเตะดูเหมือนจะเริ่มสนุก และภาคภูมิใจในการได้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งแล้ว ผมคงไม่ถึงกับบอกได้ว่าแมนยูไนเต็ด กลับมาสู่ฟอร์มเดิมแล้วกลับมาเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดิมแล้ว แต่ชัยชนะในเกมนี้มันสำคัญมากๆ พวกเราทุกคนที่เคยวิจารณ์กลุ่มนักเตะกลุ่มนี้ วันนี้พวกเขาทุกคนแสดงเหตุถึงความกล้าหาญ พวกเขายืนหยัดต่อสู้ นี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆสำหรับกลุ่มนักเตะเหล่านี้ และพวกเขาสมควรที่จะได้รับมัน สมควรที่จะสนุกไปกับมัน ฉลองให้เต็มที่ และหลังจากนี้พวกเขาต้องรักษาฟอร์มที่ดีต่อไป อันนี้คือมุมมองความเห็นของรอยคีนนะครับซึ่งก็นานๆจะชมนักเตะแมนยูไนเต็ดนะ แล้วก็พูดถึงแฮร์รี่แม็กควายว่าน่าเหลือเชื่อมากครับในแง่ของเกมรับ เขาสุดยอดมากๆเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆสำหรับแฮร์รี่แม็กควายถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING รถยนต์คุณภาพซูซูกิแล้วก็ NS Streaming นะครับให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้มสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอของทุกท่านและไปเลือกใช้บริการกันได้ ท่านได้มีปัญหาในการใช้งานนะครับแอดมินตอบช้า ก็สามารถส่งเลขบ้านที่มีปัญหานะครับมาให้ผมดำเนินการแก้ไขปัญหาได้นะครับผมก็จะเป็นคนกลางในการประสาน ช่วยให้ทีมงานเร่งรีบเข้าไปจัดการโดยเร็วที่สุดนะครับก็ฝาก NS Streaming ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ